สวัสดีครับผม HalouisHome นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว เจ้านี่ครับผม และก็เจ้านี่ครับผม โปรโมนะครับ ในการแข่ง CardFightVabnGuardOverDress นะครับผม <laughs> สนับสนุนโดยบริษัทคิดแอนคิดนะครับ ส่งมาให้เราโดย คุณออ่าง เราบอกไม่ได้ว่าใครฮะ ใช่ใช่พี่โอ เราไม่บอกไม่รู้ว่าเรากลัวว่าเขาเอ่ยนามไม่ได้อะไรอย่างนี้ไป เริ่มจากอันนี้ก่อนนะครับ คนอื่นไม่หวือหวาแต่ผมหวือหวามาก ผมชอบมากครับ วัสดุอาจจะเป็นพลาสติกบางอย่างที่ น้ำหนักโอเค เหมือนไอ้นี่ปะไอ้ตัวต่อที่เล่นอูโน่กันแล้วดึงทีละอันใช่ไหมโดยฝั่งนี้ครับ 15,000 20,000 15,000นะครับผม นะครับ อันนี้น่าใช้ 4,000 3,000 2,000 1,000 นี้ น่าจะเป็นแค่บางแคลนนะครับผม ขอบคุณมากครับ ผมอยากได้มากเลย ช่วงนี้อาจจะยังจัดแข่งไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะหาวิธีแจกนะครับผม เพราะว่า เขาขอมาว่าจัดแข่งกับเด็กร้านประมาณ 8 คนอะไรเงี้ยช่วงโควิด หาวิธีเอาก็เดี๋ยวลองดู แต่ที่สำคัญครับวันนี้เราจะมารีวิวการ์ดโปรโม <coughs> ในนี้ด้วย ซึ่งจะมี อันนี้น่าจะสีแดง เอาทีละอันนะ สีแดงแน่นอนอันนี้ น่าจะใช่ น่าจะใช่ การ์ดโปรโมนี่เป็นการ์ดที่เรียกว่าทุกคนกำลังตามหา เป็นที่ต้องการมากๆเลยนะครับ ถ้าผิดสีนี่หน้าแห้งเลยนะ แดงปะ <laughs> นี่ครับ สีแดงนะครับ เขาบอกว่า เมื่อ unit นี้นะครับ ลงช่อง rear สมมติลงช่อง rear ประดับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามกับ unit ในแถวเดียวกันนี้ก็คือแถวนี้นะ อะไรวะเนี่ย ไม่มี unit ผมพูดผิด ถ้าไม่มี unit นะครับผม คว่ำหนึ่ง counter blast หนึ่งนะครับ unit นี้จะได้รับพลัง 10,000 เอ้า 10,000 เนี่ยบวก10,000จนจบ turn ครับผม เก่งมากนะ สีแดงใช้ได้เลย โอเค อันต่อไปครับผม น่าจะน้ำเงิน น่าจะน้ำเงิน ใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยครับ จับล้วนๆ เป็นคนมี sense นะครับ น้ำเงินปะ <laughs> น้ำเงินครับผม เขากล่าวไว้ว่า ถ้าเรามีการ์ดอยู่ใน soul นะ vanguard นะครับ 10 ใบหรือมากกว่า cost ของเขาคือคว่ำหนึ่งเหมือนกันนะครับ counter blast หนึ่ง call การ์ดใบนี้ลง rear guard ได้เลย ก็คือตัวเขาอยู่ใน soul แล้วถ้าใน soul มี 10 ใบขึ้นไปหรือมากกว่า 10 ใบหรือมากกว่า ก็คือ counter blast หนึ่งถอดเขาออกมาข้างๆได้เลยโอ้เก่งจัง <laughs> เก่งแล้วเก่งแล้ว โอเค เหลือ 3 ซอง สีเทา สีเทาก่อน โอเค5สีพลาดมาสีหนึ่งนี่คลิปนี้หน้าแหกเลยนะ เฮ้ยมัน ต้องเดาที่ถูกถูกหวยไม่เคยถูกหวยเลยนะเทาปะ <laughs> สีเทาที่ผมบอกเลยว่าตอนนี้อันยังไม่สำคัญเขาบอกว่า <laughs> จำได้เห็นไหม boost hit มันจะหยิบการ์ดเข้า soul ใช่หรือไม่อ่านแป๊บนะครับผมตอนนี้ในกลุ่ม HalouisHome เรามีคนแปลตลอดคือแอดมิน6นะครับเมื่อ unit นี้ boost hit นะครับ เราจะสามารถ soul charge van ได้ทันที โอเคเหลือ2สีละเหลือ2สีละ เหลืองเขียวชัวร์ ปรากฏว่าเปิดมาเป็นสีแดงหน้าแห้งเลยครับ ชัวร์อยู่แล้วแหละ เหลืองปะเหลือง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  น้องเหลืองครับเหลืองข้างหลังเลย สีเหลืองบอกว่าเมื่อ vanguard ของเราถูกโจมตี counter blast 1นะครับ retire unit นี้ ก็คือเอาใบนั้นไปลงหลุมนะ เลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่ใน damage zone ก็คือช่อง damage นะครับที่ยังหงายอยู่ call ลง call การ์ดลงช่องการ์ด และนำใบสุดของ deck เรา ไปอยู่ใน damage ในสภาพหงายหน้าแทนเฮ้ยอย่างนี้ถ้าตก trigger ได้ trigger ปะได้ไม่ได้เหรอ โอเคแล้วใบสุดท้ายครับผม ไม่ต้องเดาแล้วแหละมันต้องเขียวแล้ววินาทีเนี้ยถ้าไม่เขียวก็หน้าเขียวแล้วครับ เฮ้ยเหลืองก็เก่งนะ <laughs> ทำไมเก่งทุกอันเลยยกเว้นสีเทานี่ต้องมาดูกันว่าอนาคตต้องใช้ soul เยอะแค่ไหนนะครับสีเขียวเหมือนอาคาฟอสเลยปะ เหมือนนะ เกรดหนึ่งเช่นกันครับผมสีเขียว กล่าวไว้ว่าเมื่อ unit นี้ boost โจมตี hit van ถ้า battle นั้นเป็นการโจมตีครั้งที่3อาจจะตีแบบ1 2 3ใช่ไหม retire unit นี้แล้ว counter charge 1ใบครับผม จบแล้วนะครับสำหรับ promo งานแข่งที่ตอนนี้ติดปัญหาโควิดนะครับ น้องๆก็ดูแลสุขภาพกันก่อนนะเราจะได้มาเล่นการ์ดด้วยกันอย่างสนุกสนานนะครับผมขอบคุณการสนับสนุนโดยบริษัทคิดเองคิดด้วยนะครับเขาใจดีมากเขาแจกให้ทุกร้านเลยนะ ฝากกดติดตามช่อง HalouisHome แล้วก็ เจอกันนะครับผมมานั่งเล่นกันที่นี่ได้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ